ไม่สูมาสูงมันก็มามาทบเขาเจ้าใจให้เคือใต้ดังกรรมนี่ก็เนาะแล้ววันที่12เดือนตุลา2564นี่ครเออมื้อน้ก็มีรองสั่งเขาก็เนาะใมาตอบปันผคันปากวันให้เฮาันเนาะมื้อย่ํานั่นแต่ว่าตัสิกโคเขาก็มีนามตาเหมือนเปนเอาเฮียงสิลงเพิดเขานเมืองใหญ่เนาะกําในเพื่อูว่า ปลองเขากู้ก้างเขาปิดดีเอฟเขามาจำหนาวบนนี้มาห้ามมันกำในก็เลยถอยออกบันเนาะเมื่อวานได้ถอยออกตาอออก,ก้าเศร้าล่มนนิเงินนะกำในถอยออกก็ทำบ่เวลาในนักข่าวของเขามึงไต่ปวดหงำทำบา,มมาเออปั่นบนยื้อกันทมกันตายน้ำๆมาห้องใครเอาดีล้างเนี่ยหวะหลง่ายเนาะ ปรลองเขาหอมด้กินเยอะครับจื้งนะปรลองมือเดียวในเขาเลียดนะเขาเนาะเขาส่งลูกส่งดานเขาเยนถึงอกมือม้วนเขาเนาะปรลองเขาเนืออเพราะเขาเนื้อในเขาอยู่บุ้งในเขาเนาะมือเด้ยหนังบุ้งเจ็ดลำคำสีโป๊ะเกาะเนื้อเจ้าในเขายืดอาเป็นเมืองเขานะะัไหนเนาะ,ะอืมกำในามาปัน่นเขายืดกันกันห้องใครเอาดีลังว่าอ้ปอเปิ้นเอาอาซักใส่เจอเลียเขาในเปิ้บื่นถอยคาเปิ้บื่นปั่นอยู่กันเนาะ,ะอยู่วมอมก เห็นคนนอนคนเมืองไงอยู่ในฐานะคนนอนคนเมืองเห็นในก็เนาะเพราะว่ามือจเจ้าเฮินก็เฮือนโคคนหวานธรรมดาธรรมดาก็ไงนะอืมเห็นน,น,น,หาานั่นน่ะหัย่ำนั้นเหาก็กั้นอุ่นจจาระศึกหอกกี้าแขมีดทหารเหมือนเปิน้นตังกาตังทงชาติตังปักกองลำพิษลำพิษไหลเขาไหลเขาเนื้อเวียนเออมีนามีตาม่างคนเปิน้น กำเร่งเราการถอยออกปันมาถอยออกปันก็คู่อยู่รู้วามข้างเขาเก้าก้างเขาก็ลองเขาได้สามจุ่มให้เขาห้ามมันมาดึนต้นานอะไรก็คู่รู้เพราะมันต้านอะไรเพราะมันถอยเขาก็มาอยู่เพร,ราะเขามาอยู่ซุ่มอะไรอยู่รันเนาะอืมเช่นนั้นสั่งว่มงามึงใต้ปอดหอกแม่สู่เป็นเจ้าของแผ่นดินเป็นเจ้าของมึงไต้น่ะซึ่งพวกเชววันให้เอาสังว่าอะไรอูเบอเจเจอนังสีปอลาเซียวจอกไม่แชนดี เออนำ้ำตูหมูเจย์ยนไรเช่นเนี <mel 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 ่ยเหมือนเจ้าหนังปลาองเขาก็บัรลเขาอยู <mel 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 ่เฮช่องเทเวงน่ะเหมือนเจ้าหนัง yeah น้ำฉันมันตรงนัดงม้วนี่นบรรลเขาอยู่ไปเลยเนาะเหมือนเจ้าหนังเกาค้างว่าบรเขาอยู่ได้เล่าไก่นั้นมีภาวะกันห้อม้อนมันจำมุกเฉดอันนี้ต้องต้องเอาปิ่นจากฟองแผ่นดินห่อมได้อยู่เฮวานยีเวียงในวานอันหลังเหนียวในเขาดำอุปนปล่งปกครองได้ในเขาดำมีอำนาจทางใน อันไหนมาปล่อยบนยื้อกันได้ปล่อยบนเข่าเพราะบนเข่าบนยืดเราบนเราเหี้ยเอาซึบบนมาอยู่วะค่ะเนาะบนมาหมิ่นเงั้นคนมันคนเมืองค่ะถัดอย่าทางใดๆเข่าเนาะอ่าในเมืองแต่บวัห่อไถอยบอลถอยปันเนี่ยอยู่ในมาอยู่มืองไต้บวัจันอยู่เมืองไต้บวัจันก็มาอยู่หลีเลียงแค่นี้ก็ในอ่อนเอาเปียว่าลงเขามาหาลำติดลำยื้อโคไลหาฉลายโคไลเนาะ ham ba mịt con con mương lại nó nhiều học kiến sức kiến sứ mi con mi cào như nó cầm này học baking con mương này mà nằm trong tỏ nó bữa nó mà phòng trồn con tay rồi nó nó nên này có cái mát